ที่นครถามว่าฝนชุกไหมชุกเหมือนกันแหละครับทางใต้ก็ชุกเหมือนกับหลายๆพื้นที่แหละทางตะวันออกแล้วก็ชุกเหมือนกันแต่ว่าก็ลูกค้าผมนะก็อยู่รอดปลอดภัยมาได้ด้วยตัวซูก้าบีท นานๆไลฟ์ทีวันนี้จะพูดผิดพูดถูกนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำด้วยนิดนึง ตื่นเต้นอ่ะไม่ได้ไลฟ์นานวันนี้ฝนตกหนักมากพิกัดเขาสมิงตราดกำลังเป็นกำลังออกไข่ปลาเจอฝนเจอฝนสาดเจอฝนเสร็จหรือเปล่าเสร็จอ๋อ อืมฝนตกมากเขาสมิงโอ้ที่นครก็ตกครับตกหนักมาโอ้โหหลายวันเลยครับตกหนักจริงๆนะครับทีนี้ถ้าสมมติฝนตกหนักแล้วก็กำลังออกเป็นระยะไข่ปลามาแล้วไอ้คำว่าเสร็จเนี่ยไม่แน่ใจหมายถึงว่าดอกฝ่อไปเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำอย่างนี้แล้วกันครับยังไงเสียพอเป็นไข่ปลาแล้วดอกจะยังมามากมาน้อยหรือจะมามาพอดีต้นแล้วหรือพอดีส่วนที่เราเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็ยังแนะนำอยู่ว่าควรจะพ่นตัวปุ๋ยเกตสิบสาม ศูนย์ สี่สิบหกต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับอาจจะพ่นต่อไปอีกสักสองครั้งประมาณนี้นะครับก็ห่างกันประมาณห้าวันเจ็ดวันดูสภาพฟ้าฝนประกอบคือถ้าสมมติฝนเราประเมินแล้วว่าอย่างที่ที่ทางใต้ทางนครตอนนี้หรือแม้แต่สุราษฎร์เนี่ย ฝนส่วนใหญ่ก็จะตกประมาณช่วงบ่ายๆเย็นๆประมาณสักหลังบ่ายสามหรือสี่บ่ายสี่ไปแล้วอย่างเงี้ยเริ่มตกนะครับห้าโมงหกโมงเย็นเงี้ยเริ่มตกเพราะฉะนั้นช่วงเช้ามันยังพอมีเวลาพ่นได้ก็พ่นช่วงเช้าได้อย่างน้อยที่สุดพ่นเสร็จแล้วก็ให้มีเวลาระยะเวลาห่างจากที่ฝนจะตกเนี่ยประมาณอย่างน้อยก็สักสองชั่วโมงหรือสองชั่วโมงครึ่งถ้าได้สี่ชั่วโมงดีมากๆอ่าประมาณนี้ทีนี้ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก ก็ยังใช้อัตราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลต่อเนื่องไปนะครับอีกสักสองครั้งทีนี้นอกจาก สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมมันยังควรจะต้องมีตัวนี้ไฮโดรเมตซีวิตใส่ไปด้วยนะครับอีกสองร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรแล้วก็กลุ่มน้ำตาลตัวซูก้าบีทเนี่ยก็ใส่ไปอีกถ้าฝนชุกแบบนี้ผมแนะนำว่าอัตราควรไม่ไม่ควรน้อยกว่าสองร้อยห้าสิบซีซีนะต่อน้ำสองร้อยลิตรหรือสามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็พอมันมีดอกมาแล้วก็อย่าลืมไฮโดรเมสแคลเซียมตัวนี้ที่ขาดไม่ได้เลยไฮโดรเมตแคลเซียมใส่ไปอีกระยะพึ่งดอกอ่อนๆนะก็ใส่สักถ้าอยากประหยัดก็ประมาณร้อยกรัมน้ำสองร้อยลิตรนะครับแล้วก็ไฮโดรเมสมิกร้อยกรัมน้ำสองร้อยลิตรเหมือนกันนะครับประมาณนี้เลยนะครับแต่พอดอกเริ่มพัฒนาเข้าเป็นระยะจะเป็นมะเขืออ่าไม่ใช่มะเขือพวง เขาเรียกว่าหัวกำไลนะขึ้นหัวหัวกำไลก็ไฮโดรเมตแคลเซียมควรเพิ่มอัตราไปสักหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรประมาณนั้นได้เลยนะครับก็มีอยู่ประมาณนี้ สามสี่ ตัวยังไงต้องฉีดต่อไปอีกต่อเนื่องไปอีกสักสอง สองหรือสามครั้งต้องประมาณนั้นเลยส่วนตัวนี้คือปุ๋ยเกตสิบสาม ศูนย์ สี่สิบหกอัตราใช้นะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลต่อน้ำสองร้อยลิตรประมาณนี้ พูดเสร็จแล้วเก็บของได้ ยังต้องใช้อยู่ยังต้องใช้อยู่นะครับถ้าถ้าฝนตกต่อเนื่องเรื่อยๆตัวที่ห้ามทิ้งเลยคือตัวซูก้าบีทนะครับของดวงตอนเพชรก็จัดไปได้เลยฉีดไปได้เรื่อยๆนะครับ ที่นครถามว่าฝนชุกไหมชุกเหมือนกันแล้วครับทางใต้ก็ชุกเหมือนกับหลายๆพื้นที่แหละทางตะวันออกแล้วก็ชุกเหมือนกันแต่ว่าก็ก็ลูกค้าผมนะก็อยู่รอดปลอดภัยมาได้ด้วยตัวซูก้าบีทย้ำว่าเป็นตัวซูก้าบีท